เจ้าหญิงเงือกน้อย ในอาณาจักรที่สวยงาม ใต้ทะเลลึก มีเจ้าหญิงเงือกน้อยชื่อว่า อาควา เธอมีผมยาวสีเขียวมรกต และหางที่เป็นประกายดังเพชรน้ำทะเล อาควา รักการว่ายน้ำ และสำรวจความงามของโลกใต้น้ำอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเล่นน้ำอยู่ใกล้ผิวน้ำ เธอเห็นเรือไม้ลำใหญ่ลอยอยู่บนผิวน้ำ และได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นดังขึ้นอย่างเจ็บปวด อาควาไม่รอช้า เธอว่ายน้ำไปยังเรือ และพบกับเจ้าชาย ที่กำลังตกน้ำ เนื่องจากเรือเกิดล่ม อาควาตัดสินใจที่จะช่วยเจ้าชาย เธอว่ายไปหาทันที และใช้แรงทั้งหมด เพื่อดึงเขาขึ้นจากน้ำ เจ้าชายสลบอยู่ในอ้อมแขนของเธอ ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะช่วยเจ้า อาควาพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา เมื่อเจ้าชายฟื้นขึ้นมา เขาพบว่าตนอยู่ในอ้อมกอดของเงือกน้อย และตกใจในความงดงามของเธอ เจ้าคือใคร เจ้าชายถามเสียงสั่น ข้าเป็นเงือกน้อย ชื่ออาควา เธอตอบ พร้อมกับยิ้มให้เขา หลังจากเจ้าชายฟื้นคืนสติ อาควาจึงว่ายกลับไปยังใต้ทะเล แต่เจ้าชายกลับไม่สามารถลืมใบหน้าของเธอได้ เขาประกาศต่อประชาชนในอาณาจักรว่า ใครก็ตามที่ช่วยชีวิตข้า ข้าจะแต่งงานด้วย ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วอาณาจักร แต่ในใจของอาควากลับเต็มไปด้วยความกลัว เธอรู้ว่าตนเป็นเงือก และไม่สามารถใช้ชีวิตบนบกได้ วันหนึ่ง ขณะที่อาควานั่งอยู่ริมชายหาดด้วยความเศร้าใจ มีนกนางนวลตัวหนึ่งบินมา และพูดว่า ทำไมเจ้าถึงทุกข์ใจเช่นนี้ อาควาบอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับนกนางนวลฟัง นกนางนวลจึงเสนอแนะว่า ไปหาแม่มดแห่งทะเลสิ เธออาจจะช่วยให้เจ้ามีขาได้ อควาสงสัย แต่ในที่สุดก็เห็นด้วยกับแผนของนกนางนวล อควาได้เดินทางไปยังถ้ำของแม่มดที่อยู่ลึกในมหาสมุทร เมื่อถึงที่นั่น เธอพบกับแม่มดที่มีดวงตาสีทองและรอยยิ้มที่ลึกลับ เจ้าต้องการอะไร แม่มดถาม ข้าต้องการมีขา เพื่อที่จะสามารถอยู่กับเจ้าชาย อควาตอบอย่างมุ่งมั่น แม่มดยิ้ม และตอบว่า เจ้าจะต้องแลกเปลี่ยนกับเสียงของเจ้า หากเจ้าทำเช่นนั้น เจ้าจะมีขา แต่ต้องระวัง หากเจ้าทำให้เจ้าชายผิดหวัง เจ้าจะกลับไปที่นี่ตลอดไป อควาตัดสินใจเสี่ยง แต่เธอรู้ว่าความรักของเจ้าชายมีค่าสำหรับเธอ เมื่ออควากลับมาที่ชายหาด เธอได้พบกับเจ้าชายอีกครั้ง และในที่สุด เธอก็มีขาที่สวยงาม ในขณะที่เจ้าชายเห็นอควาในร่างมนุษย์ เขาตกตะลึงในความงามของเธอ เจ้าคือเงือกน้อยที่ช่วยชีวิตข้าหรือ เขาถามอย่างตื่นเต้น ใช่ ข้าคืออควา เธอตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองเริ่มพูดคุย และเรียนรู้เกี่ยวกับกันและกัน แต่ในใจของอควายังคงมีความสงสัย ในคืนที่มีแสงจันทร์ เจ้าชายพาอควาไปที่สวนสวย และสารภาพว่าเขาตกหลุมรักเธอ แต่ในใจของอความีความกลัวว่าเขาจะรู้ว่าตนเป็นเงือก ถ้าเจ้ารู้ความจริงแล้ว เจ้าจะยังรักข้าอยู่หรือ อควาถามด้วยน้ำตา ข้ารักเจ้าไม่ว่าจากไหน เจ้าชายพูดด้วยความจริง อควาเกิดความลังเลใจ ระหว่างความรักกับคำสาปที่แม่มดกำหนด คืนวันถัดมา ขณะที่เจ้าชายออกไป เจ้าหญิงเงือกน้อยนั่งอยู่ที่ชายหาด เธอมีความคิดที่มืดมนอยู่ในใจ ถ้าหากข้าไม่สามารถอยู่กับเขาได้ ข้าก็ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ อควาคิด ในตอนนั้น อควาหยิบมีดขึ้นมา แต่ในขณะที่เธอกำลังคิดจะฆ่าเจ้าชาย เพื่อกลับสู่ร่างเดิม เธอกลับไม่สามารถทำได้ ข้าไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ข้ารักเขามากเกินไป เธอคิดอย่างเศร้า อควาจึงตัดสินใจกลับไปหาเจ้าชาย และบอกความจริงทั้งหมด ข้าเป็นเงือก และข้าได้แลกเสียงของข้าเพื่อมีขา เจ้าชายตกใจ แต่ก็ยังไม่จากไป เจ้าคือเงือกน้อยที่ช่วยชีวิตข้า ข้ารักเจ้าจริงๆ แต่หากข้ากลับไป เจ้าจะสูญเสียข้าไป เจ้าชายมองเข้าไปในตาของอาควา และพูดว่า ขอให้ความรักของเรามีค่าเหนือคำสาปใดๆ ในที่สุด เจ้าชายและเจ้าหญิงเงือกน้อย ได้ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคด้วยกัน อาควาเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่บนพื้นดิน และร่วมสร้างอนาคตกับเจ้าชาย แม่มดเห็นความรักอันบริสุทธิ์ของพวกเขา จึงอนุญาตให้เจ้าหญิงมีขา และกลายเป็นมนุษย์ได้ตลอดไป อาควาและเจ้าชายได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข และทุกๆปี ในคืนพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาจะไปเยี่ยมชมทะเล เพื่อให้เธอได้พบกับเพื่อนๆ ใต้ทะเลของเธอ ความรักที่แท้จริง ได้ช่วยปลดล็อกคำสาป และทำให้เจ้าหญิงเงือกน้อย ได้ใช้ชีวิตตามความฝันของเธอ ในขณะที่เธอได้อยู่กับเจ้าชายที่รักเธอมากที่สุดตลอดไป